บ้านลานเสียงธรรม ซอยนาคนิวาส สี่สิบ ถนนลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร ขอเชิญรวมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งข้าวสุก ถวายผ้าป่าสร้างเจดีย์หลวงตามหาบัว ตักบาตรพระกรรมฐาน เก้า รูปและพระติดตามอีกสองรูป นำโดยหลวงปู่บุญทัน ทิตสีโล เจ้าวาดวัดเขาเจริญธรรม อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมถวายสังฆทานผ้าป่าเจดีย์หลวงตามหาบัว ฟังพระธรรมเทศนาออกโรงทาน ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการเวลา หกนาฬิกาถวายอาหารว่างข้าวต้มน้ำชากาแฟแด่พระกรรมฐาน เวลา เจ็ดนาฬิกาตักบาตรอาหารแห้งและข้าวสุก ส่วนอาหารคาวหวานไปจัดที่โรงครัว เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอาราธนาศีลบูชาพระรัตนตรัยเจริญพุทธมนต์ สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เวลา แปดนาฬิกาถวายภัตตาหารแด่พระกรรมฐาน เวลา เก้านาฬิกาถวายผ้าป่าสร้างเจดีย์หลวงตามหาบัวสังฆทานและบังสุกุลอุทิศหายาตผู้ล่วงลับ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิการับฟังพระธรรมเทศนา จากหลวงปู่บุญทันทิตสีโล ณ บ้านลานเสียงธรรมดินแดนอารยธรรม ซอยนาคนิวาส สี่สิบ ถนนลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด เขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร จอดรถหน้าซอย สี่สิบ มีรถรับส่ง ร่วมบุญได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี ศูนย์ เก้า สอง สอง ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า สอง ชื่อบัญชีพันเอกสมศักดิ์บำรุงศิลป์ พร้อมเพลย์ไลน์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ หก สอง ขออนุโมทนากับทุกท่านครับ
พนมยอกรกราบก้มท้องยิน